ทานบารมีแม้จะอยู่ในป่าในเขานะครับแต่ก็ยังมี เทพเจ้าหรือพระอินทร์ได้เห็นความดีอันนั้นแล้วก็ลงมาเพื่อจะ ทดสอบทดลองใจนะว่ารู้ได้ไงใจว่าพระเวสสันดรนั้นตั้งใจบำเพ็ญ บารมีธรรมเพื่อพระโพธิญาณอย่างแท้จริง จึงได้ ให้พรทั้งแปดประการและพรนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของมหาชน และเพื่ออนาคตการและพระองค์จะได้เป็นที่พึ่งของชาวโลกไปตราบนานเท่านานนะครับนี่คือ บุญญาลาภของเราทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนที่แม้จะ
ขอบคุณค่ะ
เกิดมาในยุคสมัยที่ ห่างจากเวลา
อ้าวแม่กลับมาแล้วเหรอ
วันนี้ที่ตลาดคนน้อยๆนะพ่อ
อ๋อ
มิ้นเดี๋ยวแม่เข้าไปทำกับข้าวก่อนนะลูก
อืม
อืมวันนี้กับข้าวอร่อยนะแม่
ก็อร่อยทุกวันเลยนะพ่อ มิ้นกับข้าวอร่อยไหมลูก
อร่อยดีแม่ กินได้ พ่อเดี๋ยวมิ้นออกไปหาเพื่อนก่อนนะ
อืมจะกลับดึกอ่ะ
รู้แล้ว
เอามี นั่งก่อนไปไหนมา
อ๋อมาคุยธุระกับเพื่อนข้างหน้านี่เอง พี่มาทำอะไรมานานยัง
นานแล้ว
นานแล้วอ่ะสักพักแล้วก็ว่างๆไม่มีอะไรทำนั่งกินกาแฟ
อ๋อ อืม
เอาเลยเอาเลยเออจะถามว่า วันเสาร์หน้าว่างปะ
ว่างมีว่าง
ว่างจริงปะ
จริง
ชวนไปเที่ยว
ที่ไหน
ที่แถวเนี้ย หาดแสง สีเสียง
เดี๋ยวจะ
alert alert มา
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเบาเข้าไปได้ครับ แต่ว่า
ไปดิไปดิ
แต่ว่าไม่เลี้ยงนะแชร์
ได้ได้ได้ไปดิ
จริงนะ
จริงจริงพี่ชวนน้องตีนะ
ให้ให้จริงนะจริงนะไปจริงนะ
จริงจริง
เออแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์เป็นไรโทรไม่ค่อยติดเลยใช้รุ่นอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โห ใช้แค่โนเกียธรรมดานี่พี่มันก็จะพังอยู่แล้วนี่
โนเกียอะไรเนี่ยใช้หู
ด้วย
เหมือนปลาหัวหมา ปลาหัวหมาได้เลยเนี่ย
โหถึงขั้นเป่าหัวหมา
ไม่ได้พี่
เออปลาหัวหมาเลยเนี่ย
เลยเหรอ
นี่อยากได้ใหม่มานานแล้วว่าจะขอพ่อสักหน่อย
นี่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 เพื่อนเพื่อนพี่ซื้อ iPhone มาใหม่เว้ย
ไหนพี่ขอดูหน่อยดิ
รุ่นใหม่เลยนะรุ่นใหม่เลยสนใจปะ
โอ้โห
เออ
โอ้ยเท่ว่ะพี่มีกล้องหน้าด้วยเนี่ย
ของเกมไม่มีอะดิใช่ไหมเออ
เออดิ โอ้ยังต้อง
สองหมื่นต้นต้น
กลับไปขอพ่อก็ได้เนี่ยว่าจะขอนานแล้วแต่ว่าลืมทุกทีเลย
เออเปลี่ยนใหม่ได้แล้วเนี่ยเปลี่ยนใหม่ได้แล้วหูโทรหาก็ไม่ค่อยติด
พี่
โทรศัพท์อะไรเนี่ย
เป่าหัวหมาได้
โอ้พี่ อ่ะพี่เดี๋ยวไปก่อนนะ
เอาโอเคแล้วยังไงเดี๋ยวพี่โทร
น้องเพื่อนรอ
รีบไป
หาอีกที
โอ้
โทรมาเลยนะ
วันเสาร์นะวันเสาร์นะโอเคโอเคบ๊ายบาย
ได้ได้ได้โทรมานะ บ๊ายบายบายบายพี่ครับ
อ้าวมิ้นกลับมาแล้วเหรอลูก
จ้ะแม่
แม่อยู่บนบ้านนะลูก
พ่อไม่อยากได้โทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์อะไรลูก
ไอโฟน ไอโฟนหกอะเพื่อนในกลุ่มเขามีกันหมดเลยอะ
โอ้มิ้นเอ้ยบ้านเราไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นหรอกลูกเอ้ย
โหพ่อ
ขนาดค่าที่นาพ่อยังผัดเขาอยู่เลย
ก็อยากได้อะ
บ้านเราจนลูกเอ้ย
พ่อบอกเร็วเอา ซื้อให้มินเถอะ
พ่อจะทำยังไงลูก บ้านเราก็โอ้โหดูสิ เอาเงินที่ไหนไปซื้อลูก
ถ้าพ่อไม่ให้มินก็จะไม่อยู่บ้านแล้วมินจะไปอยู่บ้านเพื่อน
อ้าว มิ้น มิ้นก่อนสิลูก มิ้น มิ้นกลับมาก่อนมิ้นจะไปไหนลูก มิ้น
เอามิน
อ้าว
พี่บัดดี
สวัสดีน้องไปไหนมา
เฮ้ย
มาจากบ้านดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากกลับแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ไปขอไอโฟนพ่อมาแต่พ่อเขาไม่ให้
เอ้าทำไมนะ
ไม่รู้อ่ะมันอยากได้
โอ้โหแล้วเดินมาตั้งแต่ไหนเนี่ย
แต่บ้านอะบ้าน
ออกจากบ้านเลย
โอ
อื้ ม
ไกลโคตรอ่ะ
ร้อนนะ โอ้ยเซ็ง
แล้วนี่จะไปไหน
ฮัน
แล้วจะเดินไปไหน
มาบ้านพี่ไง
หนีออกจากบ้าน
อืมไม่อยากอยู่บ้านแล้วขออยู่บ้านพี่ก่อนนะ
เออเออเออไม่เป็นไร งั้นก็อยู่นี่ก่อนละกันอยู่ให้สบายใจแล้วก็ค่อยกลับ โอเค อย่าเครียดอย่าเครียดเดี๋ยวไปเที่ยวกันคืนนี้
ได้ได้ ไปไหนอะ
ไม่บอก
เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวก็รู้
ไปดิไป
เออเออไปไปไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า
เบื่อ
ไป ไป ไปไปไป
แม่แม่มิ้นกลับมาบ้านยัง
มิ้นยังไม่กลับมาบ้านเลยจ้ะพ่อ
อ้าว รู้ไหมว่ามิ้นออกจากบ้านไปเนี่ย
มิ้นออกจากบ้านไปทำไมอะ
มันบอกว่ามันอยากได้โทรศัพท์ iPhone พ่อบอกว่าพ่อไม่มีตังค์ให้ มันเลยหนีออกจากบ้านไปเลย
เดี๋ยวลองโทรหาเมย์ดูไหมพ่อ
อ๋อเมย์เหรอ เมย์เพื่อนมิ้นใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพ่อลอง
ลองโทรหาเมย์ดูเผื่อเมย์รู้ว่ามิ้นอยู่ไหน
ฮัลโหลค่ะพ่อ
ฮัลโหลเมย์ นี่พ่อมิ้นนะตอนนี้มิ้นได้อยู่กับเมย์เปล่า
เปล่าค่ะ มีอะไรเปล่าคะพ่อ
รู้ไหมว่าตอนนี้มิ้นอะ หนีออกจากบ้านไปแล้ว
ฮะอะไรนะพ่อ
ตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยไม่รู้เป็นไงบ้างเมย์ช่วยพ่อตามหามิ้นหน่อยนะ
อ๋ออ๋อค่ะเดี๋ยวเมย์ช่วยตามหาให้ก็ได้ค่ะพ่อ
ขอบใจมากลูก
พ่อ อย่าคิดมากนะยังไงเดี๋ยวมิ้นก็คงกลับมา เดี๋ยวลูกก็คงกลับมาเอง
เฮ้ย มิ้นเอ้ย ลูกไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยลูก รู้ไหมว่าพ่อเป็นห่วงมากเลย
อ้าวหมดแก้ว
เอ๊ะ
ชน
คืนนี้ไม่หมดห้ามกลับนะครับ
รู้เรื่อง
โอ้ไม่กินละ โหพี่อยู่กับพี่โคตรสนุกเลยไม่เหมือนอยู่กับแม่น่าเบื่อชิบหาย
เฮ้ยเฉียว
น่าเบื่อยังไงวะเขาไม่ให้ไอโฟนมั้ยนะ
เอาฮีโร่ไปใช้ก่อนได้ปะ
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยมิ้นอย่าคิดมากเดี๋ยวคืนนี้พี่เลี้ยงเอง
ขอบใจมากพี่
โอ้ยชนกันดีกว่างานเนี้ยชน
อ่ะชนชนช
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
น
เหรอ ว่าไง
ฮัลโหลมิ้น อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านเพื่อน
กลับบ้านเถอะนะพ่อเขาเป็นห่วงมากเลย
กูไม่กลับหรอกกูเบื่อ
ทำไมต้องหนีออกจากบ้านด้วยพ่อเป็นห่วงรู้เปล่า
ไม่ต้องมายุ่งแค่นี้กูจะนอน
อ่ะ มิ้น มิ้น
เห็นปะ
เล่นอะไรกันนะพี่มิว
ดูดิ
ก็สอนน้องมันเล่นเกมเออ
หมอนี่นะ
เฮ้ยพี่มิวรุ่นพี่มา
อ้าวพี่บอสสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับนี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ับ
ก็ คุยเรื่องมิ้นอยู่
เรื่องมิ้นท์เรื่องอะไรเอ่ย
ก็ มิ้นอยากได้โทรศัพท์ใหม่
แล้วโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์อะไรอะ
อืมแต่ เนี่ย iPhone iPhone ตัวใหม่อ่ะ iPhone หกอ่ะ
นี่
เออ
ทำไมมิ้นถึงอยากได้อะ
ก็ นี่ไงเพื่อนเขาใช้กันเยอะแยะมันก็อยากได้มั่งไง
นี่มิ้นไม่รู้เหรอว่าบ้านมิ้นฐานะเป็นยังไงทำไมอยากได้โทรศัพท์อ่ะ
ก็อยากรู้อ่ะพี่แต่ว่ามันก็อยากมีเหมือนเพื่อนมั้งอ่ะ
นี่ไปขอ
เพื่อนเขามีได้มันก็ต้องมีได้ดินะพี่นะ
นี่ไปขอพ่อมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขา ไม่มีตังค์เขาบอกว่าตังค์ไม่พอให้ไม่หรอกแต่ว่ามิ้นอยากได้อะพี่มิ้นอยากได้
ไม่มีตังค์ ตอนเนี้ย มิ้นมันหนีออกจากบ้านมาแล้วนะ
ฮะเดี๋ยวจะบ้าน จริงเหรอมิ้น
อยากอยู่บ้านแล้วอะมิ้นอยากอยู่กับเพื่อนอยากอยู่กับพี่อ่ะ
แล้ว มิ้นไม่รู้เหรอว่าท่านจะเสียใจมากแค่ไหนอาจจะตามหามิ้นอยู่ก็ได้ พี่ว่ามิ้นกลับไปคุยกับพ่อแม่ดีๆดีกว่า อาจอาจจะไม่ต้องขอท่านก็ได้อาจจะเก็บตังค์เองก็ได้มันน่าจะภูมิใจกว่าอีกเราเก็บตังค์ซื้อเองอ่ะพี่ว่ามิ้นกลับบ้านไปขอโทษพ่อแม่เถอะ
เข้าใจแล้วพี่ ขอบคุณพี่นะถ้าไม่มีพี่ป่านนี้มันคงทะเลทลายไปไกลแล้วแหละ
อืมก็ดีแล้วที่เองคิดได้พี่ก็ดีใจ
แต่ว่า
เอาไว้ เอ่ออยากจะมีโทรศัพท์อะไรก็เก็บตังค์ซื้อเองดีกว่าสบายใจกว่า แล้วพวกเองสองคนก็อย่าไปชักชวนน้องมัน ไปทางไม่ดีล่ะ
โอเค
เออ
โอเค
เออ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
อ้าวมิ้นกลับมาแล้วเหรอลูกพ่อมิ้นกลับมาแล้วจ้ะ
มิ้น เป็นไงบ้างลูก
สบายดีพ่อ
แล้วกินอะไรไหมยัง
กินแล้วกินแล้ว เออพ่อมิ้นขอโทษนะที่มิ้นออกจากบ้านไปอะมิ้นทำให้พ่อเสียใจมิ้นขอโทษ
ไม่เป็นไรลูก
อ๋อแล้วก็เรื่อง iPhone มิ้นไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวมิ้นเก็บตังค์ซื้อเองได้
อยากได้อะไรก็เก็บตังค์ไว้ เก็บตังค์ซื้อเอง บางสิ่งบางอย่างเราก็ควรจะเก็บตังค์เอง ก็เงินที่เราเก็บไว้อาจจะใช้ในยามจำเป็นได้ ไปลูกเข้าบ้าน
พ่อ
ลูกรู้ความหมายคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงหรือเปล่า เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงที่พระองค์ทรงชี้แนะแนวทางให้กับประชาชน โดยมีปรัชญาที่แบ่งออกเป็นสามส่วนนั่นคือ หนึ่ง ความพอประมาณ หมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สอง ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล สาม ภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้นโดยมีเงื่อนไขสองประการดังนี้ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วย ความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวังในการปฏิบัติ สอง เงื่อนไขคุณธรรม ประกอบด้วย ความซื่อสัตย์สุจริต มีความอดทน ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต และรู้จักแบ่งปัน จนนำไปสู่เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ในหลวงท่านเหนื่อยมากเลยนะ เพื่อประชาชนทุกคน
จ้ะพ่อ มินรู้แล้ว
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า
คัดไม่พูดสักทีเว้ย
ไม่พูดเหรอ
เออคือแบบนิ่งมากเนี่ยยังไม่เข้าปากเลยบอกแม่กับข้าวอร่อยนะพ่อแล้ว
ลูกรู้ความหมายคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงหรือเปล่า
อ่ะ มันกูไม่ได้ตอบ
เอาเหรอ
พูดตอบ
เอาเหรอ
เออ
เอามิ้นกลับมาแล้วลูก
จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่
เอาใหม่
มิ้นกลับมาแล้วลูกโอ้
กลับมา เรื่อง iPhone มิ้นไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวมิ้นเก็บตังค์ซื้อเองก็ได้
ลูกมันยังบางสิ่งบางอย่างเราก็ควรจะเก็บตังค์เอง
อ้าว
ไงต่อ
ยังไง
อ้าว
ไปต่อ
คัด
ไปหยุดแล้ว
เมย์
เป็นรูป
นี่พ่อมิ้นนะ ตอนนี้มิ้นอยู่กับเมย์เปล่า
จะรวยหรือจนหรือว่าจะไกล
อ่ะพูดต่อ
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ